สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บคนเดิมนะคะ วันนี้นาวมีเสื้อสาวอวบนะคะ รอบอกตั้งแต่ 36 จนถึง 56 เลยนะคะ เพียงรายการละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ จะมีบางรายการที่ราคาแตกต่างออกไป ตัวนั้นเราจะแจ้งระบุไว้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ ตัวที่1นะคะ ตัวนี้ค่ะ รอบอกอยู่ที่ 36 38 ค่ะ ความยาวด้านหน้าอยู่ที่ 23 ความยาวด้านหลังอยู่ที่ 27 นะคะ รอบอก 36 38 ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่1นะคะ ลูกค้า ใครชอบตัวนี้สามารถแคปทักแชทได้เลยนะ ตัวนี้คือรายการที่1นะคะเดี๋ยวนะขออนุญาตโน้ตไว้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ รอบอก 36 38 เหมือนกันนะคะ สีจะออกเป็นสีเขียวนะ รอบอก 36 38 ความยาว 23 นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ หุ่นประมาณนาวใส่ได้นะ ไซส์เท่าๆกับนาวใส่ได้นะคะ รอบอก 36 38 ความยาว 23 ค่ะ ใครรับตัวนี้พิมพ์เลข 2 มานะ ตัวนี้ 2 นะคะ ทุกคน ตัวนี้ 2 นะ เดี๋ยวนะขอเขียนไว้หน่อย นี้ 2 ตัวนี้ 1 ตัวนี้ตัวที่2นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็สามารถแคปทักแชทได้เลย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตจัดนิดนึงอะตัวต่อไปนะคะ ตัวที่3สีดำนะคะ ตัวที่3ตัวนี้รอบอก 40 ความยาวอยู่ที่ 23 นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตรงคอนี้จะเป็นปักนะคะ ค่ะ รอบอก 40 ยาว 23 ค่ะ ใครรับตัวนี้นะคะ เขียนเลข 3 นะคะ พิมพ์ 3 มาได้เลยนะ ตัวนี้ตัวที่3นะคะ ตัวนี้ตัวที่3ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่4นะคะ ตัวที่4 ตัวนี้รอบอก 40 42 ความยาว 25 เป็นผ้ายืดนะคะ รอบอก 40 42 ยาว 25 ผ้ายืดนะคะ นี่เนาะ เนี่ยด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นปัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดเลื่อมๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้ตัวที่4นะทุกคน ใครรับตัวนี้พิมพ์4มาได้เลยนะ 4 จ้า ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่5นะคะ ตัวที่5 ตัวนี้เป็นลายสก๊อตนะคะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ 2XL ค่ะ แต่ว่ารอบอกจะอยู่ที่ 40 42 ความยาว 28 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ รอบอก 40 42 ยาว 28 กระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ด้านนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก 40 42 ยาว 28 ผ้าคอตตอนค่ะ รอบอก 40 42 ยาว 28 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ พิมพ์ 5 มานะคะ พิมพ์ 5 มานะขออนุญาตเขียนไว้ก่อน ตัวนี้ตัวที่5นะคะทุกคน 5 ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่6นะคะ เป็นตัวของคลิปก่อนที่ยังไม่ออกนะ คลิปก่อนๆเลย ตัวนี้สวยนะนาวว่าสวยมากเลย ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ รอบอก 42 44 46 48 ใส่ได้เลยนะเนี่ย 42 44 46 48 ใส่ได้ ความยาว 28 นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ 6 มานะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวนะมันจะใกล้ไปหรอเดี๋ยวนาวเทียบกับตัวนาวให้ดูนะคะ นาวสูง 164 นะทุกคน ตัวนี้สวยนะ สวยจริงๆ ตัวนี้ยังไม่ออกเลยเนี่ย มันสวยมากเลย แต่ไม่เห็นมีลูกค้าท่านไหนชอบเลยนะ แต่นาวชอบมาก ลายมันสวยนะคะ ตัวนี้ ลายมันเป็นแบบอินโดอินโดนิดนึงนะคะ นี่นะ 42 44 46 48 ใส่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าคอตตอน ตัวนี้ถ้าใครรับเป็นตัวที่ 7 นะ รอบอก 44 46 ความยาวอยู่ที่ 26 รอบอก 44 46 ยาว 26 เสื้อนะคะจะเป็นลายดอกอย่างนี้นะ ลายในเนื้อผ้านะคะ เป็นลายในเนื้อผ้าแล้วก็มีระบายตรงนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์ 7 มานะ พิมพ์ 7 มา 7 นะคะ ตัวนี้ตัวที่ 7 ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ 8 ตัวที่ 8 ตัวนี้ รอบอก 4446 ยาว 29 นะคะ รอบอก 4446 ยาว 29 สีจะ drop นิดนึงนะ แต่ว่าผ้าค่อนข้างแนววินเทจเลยใครที่ชอบแบบว่าสไตล์นี้ขอคนที่รับได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครรับพิมพ์ 8 นะคะ เป็นตัวที่ 8 นะ สวยมากเลยนะนาวบอกนาวคิดว่ามันสวยมากเลยนะชอบนะตัวนี้ดูสิเฉียวๆเนาะแนวๆใครชอบประมาณนี้นะคะ สามารถแคปทักแชทได้เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ 8 นะคะ ตัวที่ 8 นะคะ คุณลูกค้า ใครรับตัวนี้พิมพ์ 8 มา ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ 9 นะคะ ตัวที่ 9 ตัวนี้จะเป็นเชิ้ตสีชมพู รอบอก 46 48 ยาว 25 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีนะคะตำหนิจะมีอยู่ด้านหลังนะคะ คุณพ่อช่วยซักเนาะ อันนี้น่าจะซักเครื่องนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แบบว่าลองขยี้ออกเนาะ ตัวนี้คุณลูกค้าท่านใดที่รับไปของคนที่รับได้นะคะ ลองเอาไปใส่สบู่เนาะ สบู่แล้วก็ซักดูออกนะ นาวว่ามันออกนะ เพราะว่านาวอ่ะปกติถ้าซักประมาณนี้นาวจะแช่แล้วก็ขยี้ แต่พอดีคุณพ่อช่วยซักนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะมีอะไรอีกนะ นิดๆหน่อยๆ มีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ กระดุมครบทุกเม็ดนะคะ รอบอก 46 48 ยาว 25 ผ้าคอตตอนผสมโพลีนะคะ เดี๋ยวนะเทียบให้ดูนะ อันนี้เป็นไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL สวยนะ เอาไว้ใส่ทำงานใส่เที่ยวก็ได้นะคะ ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาเลย ตัวที่ 9 นะคะ ตัวที่ 9 ตัวที่9ค่ะ มันเริ่มหนักแล้วนะเดี๋ยวนาขออนุญาตเอาเซตนี้ลงไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวทวนให้ดูใหม่อีกนิดนึงแล้วกันก่อนเอาลงนะคะนี่ตัวที่1นะคะ ตัวที่2ตัวที่3ค่ะ ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะคะ ตัวที่7ตัวที่8ตัวนี้สวย ตัวที่9นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปเลยนะคะตัวต่อไปเป็นตัวรายการที่10นะคะรายการที่10ตัวนี้รอบอก44 46ความยาวอยู่ที่27เป็นผ้าโพลีนะคะรอบอก44 46ความยาว27เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะนี่ ถ้าสูงประมาณ164จะอยู่ประมาณหน้าขานะคะ44 46ยาว24ใครรับตัวนี้นะคะเป็นรายการที่10นะคะท่านผู้ชมรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะรายการที่11รายการที่11เป็นเสื้อไซส์ XL นะคะไซส์ XL ตรงนี้รอบอก46 48ความยาว27ค่ะรอบอก46 48ยาว27นะคะตรงนี้คอจะกว้างนิดนึงนะคะก็ใครที่ ไม่ชอบนี้ก็หาเข็มกลัดสวยๆมาปักตรงนี้ได้นะคะแล้วก็แขนจะเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้นะคะแล้วก็มีลูกไม้แต่งอยู่ตรงแขนทั้งสองข้าง นะคะ ตัวนี้รอบอก46 48ยาว27นะคะใครชอบตัวนี้พิมพ์ตัวที่11มาได้เลยนะตัวที่11นะคะ ตัวต่อไปเราจะขยับไซส์ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะลูกค้าค่ะตัวต่อไปนะคะตัวนี้รอบอก48 50ความยาวอยู่ที่28เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะยี่ห้อจอร์ดนะจอร์ดเป็นอย่างนี้เขาเรียกจอร์ดไหมอ่านไม่ออกหรือเปล่า ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะตัวนี้ถ้าใครรับนะเป็นตัวที่12นะคะ เนาะด้านหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นผ้าเด้งๆเนาะ รอบอก48 50ยาว28ผ้าโพลีถ้าสูงประมาณ164เสื้อตัวนี้จะอยู่ที่หน้าขาพอดีเลยหน้าสั้น ไม่ได้หน้าสั้นหลังยาวเอาหน้าสั้นหลังยาวอยู่นะทุกคนด้านหลังจะเป็นผ้ายืดนะคะส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นรายการที่12นะคะใครรับตัวนี้พิมพ์12มาได้เลย นะ ต่อไปค่ะต่อไปรายการที่13รายการที่13นะคะตัวนี้หน้าสั้นหลังยาว รอบอกอยู่ที่ 48 50 ความยาวด้านหน้า 28 นะ ด้านหลังประมาณ 30 นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ 2XL นะคะ ตัวนี้สวยนะ ผ้าพริ้วนะคะ ใครที่ชอบแบบผ้าใส่สบายตัวนี้อย่าพลาดนะคะ ลูกค้า อย่าพลาด พลาดไม่ได้เลยสวยมากเลยนะ นี่ ตัวนี้ 48 50 คือรอบอก ความยาว 28 นะคะ เป็นผ้าโพลีไซส์ตามเสื้อ 2XL ค่ะ ใครรับตัวนี้นะคะ ตัวที่ 13 นะ ตัวที่ 13 นะคะ ใครรับตัวนี้ตัวที่ 13 ค่ะ เป็นตัวที่ 13 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ 14 นะคะ ตัวที่ 14 เป็นผ้าวิสคอสนะ เป็นผ้าวิสคอสนะ มันจะประมาณผ้าฝ้ายหรือเปล่า ผ้าวิสคอสอะทุกคน ผ้าวิสคอส วิสโคสอะไรสักอย่างอะรอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 31 รอบอก 50 52 ยาว 31 นะคะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ 2XL ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตำหนิจะมีแต่ว่าขอคนที่รับได้เนาะ ตรงนี้จริงๆแขนมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มียางยืดนะคะ แต่ว่ายางมันตายทั้งสองข้างเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็นทรงนี้นะคะ ยางน้องตายทั้งสองข้างเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ 50 52 ยาว 31 ค่ะ ผ้าวิสโคสค่ะ ใครรับตัวนี้นะคะ สามารถแคปทักแชทได้เลยรายการละ 50 บาทเนาะ ตรงหน้าอกเขาจะมีเป็นเชือกผูกอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นลูกปัดตกแต่งตรงนี้นะคะ นี่เนาะ สวยนะคะ ตัวนี้ก็สวย นี่ แนวใส่สบาย แนววินเทจก็ใส่ได้ ต่อไปอ่ะ ต่อไปเป็นแขนกุดนะคะ เมื่อกี้เราบอกเป็นตัวที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ลืมบอกไปเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ 13 แล้ว ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์ 14 มานะคะ 14 14 ตัวต่อไปตัวที่ 15 15 นี้ขอคนชอบแบบสีสันเป็นแขนกุด เอาไว้ใส่สบายๆ ใส่เล่นๆอยู่บ้านเนาะ ตัวนี้รอบอก 50 52 50 52 เป็นผ้าเลยอนนะคะ รอบอก 50 52 ผ้าเลยอนยาว 29 นะคะ ตำหนิมีตรงนี้ค่ะ ตำหนิมีตรงนี้ค่ะ มีเป็นรูมด รูมดอยู่บ่นี่ ไม่มดแหละ ก็มีรูเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ รายการละ 50 บาทเหมือนกันนะ ขอคนที่รับได้นะคะ ตัวนี้สวย สีสดมากเลยเนี่ย ดูสิ สีดึงดูดมากเลยทุกคน สีแบบสดชื่นสดใสนะคะ สีสดสดชื่นสดใส สดชื่น <laughs> นะคะ50 52 ความยาว 29 ผ้าเลยอนนะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลย รายการละ 50 บาทค่ะ ต่อไปไม่รอช้านะคะ ตรงนี้รอบอก 50 52 50 52 นะคะ เป็นรายการที่ 16 นะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ 16 มารอบอก 50 52 ความยาว 27 เป็นผ้าเลยอนนะคะ เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 16 นะคะท่านผู้ชม ตัวที่ 16 เดี๋ยวเราโน้ตไว้ก่อน 16 นะคะ ตัวที่ 16 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 17 เดี๋ยวนาขอเขียนเลขก่อนนะ 17 ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 52 54 ความยาว 31 สวยมากๆนะคะ ลายนี่คือคลาสสิกเป็นลายนิยมเลยนะของผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อตัวยาวเนาะเป็นเสื้อตัวยาวนะคะ อันเนี้ยคือชอบส่วนตัวนะ อันนี้สวยมากนะคะ รอบอก 52 54 ความยาว 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้สามารถพิมพ์มาได้เลยเลข 17 นะทุกคน 17 นะคะ ตัวนี้ 17 เนาะ50 บาทเหมือนกันนะคะ 50 บาทเหมือนกัน เบิดแล้วเบิดเลยได้ท่าน ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้รอบอก 54 56 ไซส์ตามเสื้อจะเป็น 2XL นะคะ ความยาวอยู่ที่ 27 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ เป็นผ้าคอตตอนค่ะ คอตตอนผสมนะตัวนี้เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงผสมอะไรเอ่ย เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าจะมีให้ผูกโบแบบนี้นะคะ ผูกโบได้นะคะ ผูกโบได้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก 54 56 ความยาว 27 คอตตอนผสมโพลีนะคะ เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้สามารถแคปทักแชทได้เลยนะคะ แคปทักแชทได้เลย ตัวนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะท่าน รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล คอจุ้ม สีน้ำตาลข้อจุ่มนะคะ นี่แบบนี้ นาไม่มั่นใจว่าเขาเย็บเองหรือว่ามันเป็นเสื้อแบบนี้เลย เป็นผ้ายืดๆนะคะ ลายในผ้าแบบนี้นะคะ เป็นตะใส่สบายแฮงท่านผู้ชม รอบอก 54 56 ความยาว 28 ผ้าอะไรไม่รู้เขาตัดออกไปแล้วแต่ผ้ามันยืดได้นะคะ ยืดประมาณนี้นะ รอบอก 54 56 ยาว 28 นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ 19 มาได้เลยนะ พิมพ์ 19 มาได้เลย ในนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะดู แต่ว่าตัวจริงมันโอเคเลยนะคะ ด้านหน้า ก็ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ลายเป็นลายดอกๆอย่างนี้นะคะ ลายในเนื้อผ้าเป็นผ้าของเขาเลยเป็นผ้ายืดนะคะ 54 56 ยาว 28 ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์ 19 มานะคะ พิมพ์ 19 มาเป็นรายการที่ 19 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ สวยเรื่อยๆเลยสวยขึ้นมาเรื่อยๆตัวนี้รอบอก 54 56 ยาว 31 นะคะ รอบอก 54 56 ยาว 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นผ้าโพลีไซส์ตามเสื้อเป็น 4XL นะ ไซส์ตามเสื้อระบุเป็นสี XL นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นรายการที่20นะคะลูกค้าถ้าท่านใดชอบพิมพ์20มาวันนี้เรามีให้ชมทั้งหมด22ตัวนะคะ ตัวต่อไปรายการที่21รายการที่21รายการที่21รอบอก56 58ค่ะความยาว31เป็นผ้าโพลีคอตตอนนะคะ มันตัวใหญ่นะไม้แขวนอาจจะน้อยไปอ่ะตัวนี้รอบอกโอ้ขอโทษค่ะรอบอก56 58ยาว31เป็นผ้าโพลีแล้วก็คอตตอนผสมกันนะคะตัวนี้จะออกเป็นสีฟ้าฟ้าลายดอกเนาะสีฟ้าลายดอกนะคะ ตัวนี้ มีตำหนิไหมนะเดี๋ยวนะขอดูก่อน ไม่น่ามีนะ ก็ตามสภาพนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าใครรับตัวนี้นะคะพิมพ์มาเป็น21นะพิมพ์21นะคะแขนเป็นแบบนี้เนาะ แขนแบบนี้นะคะพิมพ์21นะคะตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์21นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ รายการที่22รายการที่22นาวขอปล่อยตัวละ100บาทนะคะ100บาทขอท่านที่รับได้จริงๆนะตัวนี้เหลื่อมแห้งว่ะแบบงามนะคะ101รอบอก4648รอบอก4648ความยาว25นะคะ ยี่ห้อรอล่านะคะยี่ห้อรอล่าพลัสนะคะ ยี่ห้อรอล่าพลัสนะคะตัวนี้รายการละ100นะคะรายการละ100ขอคนที่รับได้เด้อตัวนี้แบบงาม แบบงามนะคะขอปล่อย101นะขอปล่อย101อันนี้ไม่รีบนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะรายการนี้100บาทรายการที่22นะคะท่านผู้ชมรายการที่22โอเคเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูทีละตัวนะคะแล้วก็ลูกค้าชอบตัวไหนก็สามารถแคปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะ โอ้หนักอยู่เด้อพี่น้องอึ๊บมา ตัวนี้นะคะใครรับตัวนี้นะคะพิมพ์มาเลยรายการที่10นะคะ รายการที่11รายการที่12รายการที่13รายการที่14รายการที่15รายการที่16รายการที่17 รายการที่18 18นะคะตัวนี้18รายการที่19รายการที่20นะคะ รายการที่21นะคะ ตัวที่1จนถึงตัวที่21นะคะจะอยู่ที่50บาทค่ะตัวต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่22นะคะไซส์ XL ตัวนี้4648ยาว25ตัวนี้รายการที่22ราคา100บาทนะคะขอท่านที่รับได้เนาะ นี่ สวยมากเลยนะคะเรื่อมยุบยิบยุบยิบยุบยิบ <laughs> นะคะเหมือนเดิมค่ะทุกรายการที่แจ้งไปจะอยู่ที่รายการละ50บาทส่วนราคาอื่นๆที่แจ้งก็จะอย่างเช่นตัวนี้จะอยู่ที่ราคาตัวละ100บาทนะคะลูกค้าชอบตัวไหนสามารถแคปแล้วก็ทักแชทได้เลยนาวจะปักหมุดเขาเรียกว่าอะไรปักไว้ใต้โพสต์นี้นะคะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะโดยคลิปนี้มันจะมีช่องทางการติดต่อโดยการกดลิงก์เนี่ยโดยจะเป็นผ่านไลน์หรือผ่านทางเพจของร้านทาง Facebook นะคะท่านใดที่สะดวกสามารถติดต่อนาได้เลยนะคะกรณีที่ CF ผ่านYouTube นะคะคุณลูกค้าจะไม่สามารถติดต่อกันได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนาวขออนุญาตไม่รับการ CF ผ่าน YouTube นะคะให้ลูกค้ากดคลิกลิงก์นะคะแล้วก็ CF ตัวที่ชอบมาได้เลยนะคะช้าหมดอดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ทุกตัวในนี้เป็นสินค้ามือสองมีแค่อย่างละตัวนะคะมีแค่อย่างละตัวเท่านั้นจริงๆนะคะแล้วก็ทุกตัวในนี้นะคะผ่านการซักรีดแล้วนะคะตัวไหนที่เปื้อนมากเราก็จะซักมือส่วนตัวไหนที่เปื้อนน้อยนะคะเราก็จะซักเครื่องนะคะโดยการซักแล้วก็รีดนะคะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะค่าส่งเหมาๆค่ะคิดอยู่ที่40บาทในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินค่ะในกรณีที่เก็บปลายทางนะคะขอคิดค่าส่งอยู่ที่50บาทค่ะกรณีที่ลูกค้าส่งของต่อครั้งนะคะจะได้ไม่เกิน5ชิ้นเนาะประมาณ5ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ราคาเนี้ยเลยนะคะแต่ว่ายังไงสำหรับท่านที่โอนเนี่ยเราคิดค่าส่งเหมาเลย40นะแต่ถ้าว่าเป็นปลายทางนะคะขอไม่เกิน5ตัวนะคะคุณลูกค้าเพราะถ้าน้ำหนักเกินเนี่ย แม่ค้าจ่ายเองไม่ไหวเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีให้ชมแบบเพียงเท่านี้เนาะทดแทนเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะเมื่อวานงานเยอะงานเลิกงานค่ำนะคะเลิกงานดึกเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูเนาะนาวก็เลยวันนี้รีดผ้าซักผ้าทั้งวันเลยนะคะได้ประมาณนี้ทดแทนตัวเมื่อวานด้วยเนาะมันก็เลยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะลูกค้าชอบตัวไหนติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะนาวจะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะลูกค้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย